ในขวัญพินโยยงนะคะ วิ่งวนนะคะ ตอนนี้ หนุ่มไร่อ้อยกำลังมาร่างสองแล้วนะคะ สวัสดีครับ คุณสุพรรณโพชัยนะคะ ทักทายไม่ค่อยทั่วถึงสักเท่าไหร่นะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เยี่ยมเลยอาโนนะคะ พี่พงศกร แม่แดงนะคะ จ้า ปังปังไปเลยจ้านะคะ ตอบกลับพี่พงษ์นะคะ พักผ่อนจ้าอาโนนะคะ แม่แดงนะคะ ดีครับ คุณพงศกรบอกตอบแล้วนะคะ ว่าดีครับนะคะ ไอ้อ้อยบอกว่าอหย่างอ่ะปล่อยสอดแจ้งกับพี่ <laughs> ลืมปิดไหลแต่โอ้ยปิดตัวให้กอดจ้า อ๋อ อยู่ในใจเสมอ แล้วก็จิราพสู้ๆนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ วงเดือนก็จะสู้นะคะ ตอนขี้เล็กกับฝากหน้าคำว่างไปหันละค่ะ เราต้องย้ายขึ้นไปไล่ตรงดาดฟ้าแล้วแหละพี่พงษ์ <laughs> เดี๋ยวน้องวงเดือนต้องย้ายไปไล่ได้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะ ร่างที่ห้าไม่ให้กอดจ้า <laughs> นะคะ สวัสดีครับคุณบาวนะคะ พี่พงศกรทักทายนะคะ สวัสดีน้องวงเดือนจ้าสวัสดีค่ะพี่หมีสวัสดีค่ะขอบ แม่แดงบอก อาโนอาโนฝันดีจ้าอาโนนะคะ สู้ๆนะคะ รักๆกอดกอดรักๆ love love สวัสดีจ้าพี่เดือนคนสวย สวัสดีจ้า น้องอรดีเซ creator คนแรกนะคะ ไลสอดแจ้งจ่างป่างนะคะเนาะน้ำอะน้ำแกงมาลดยังเนาะค่ะ น้ำลดหรือยังคะตาไหมบ้านว่างข้างหุ่งเนาะค่ะเนาะ น้องอรดีนะคะ น้องตรงหนูทานข้าวหรือยังคะนะคะ หนูทานข้าวหรือยังเอ่ยนะคะ คะ คุณพงศกรเพิ่มพลังบวกเนาะมาสั่น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบ คุณกัญญาพรสวัสดีทักทายคุณอโนอโนจ้านะคะ แม่แดง สวัสดีค่ะ แม่แดง แม่แดงบอกฝันดี ให้คำตอบด้วย <laughs> สาธุ หน้าใหญ่ๆผู้ขี้หายอืดเหือดจังสิล่ะ สู้ๆนะคะ รักๆกอดๆรักๆ love ๆสวัสดีจ้าพี่เดือนคนสวยสวัสดีจ้าน้องอรดีเส้นไหนพี่พงษ์เนาะค่ะเนาะอโนตอบกับแม่ชาญนะคะสวัสดีจ้านะคะ แม่ชาญบอกขอบคุณมากชนนะคะรักๆกอดๆนะคะ คุณพี่บ่าวเพลงตอบกลับหัวใจข่อยนะคะทักทายจ้า <coughs> ขอบคุณน้องกิฟมากมายนะคะที่วิ่งวนชนมาหาพี่สาวนะคะ สู้ๆครับนะคะสู้ๆค่ะพี่สู้ๆสู้เหมือนเดิมค่ะสู้ไปด้วยกันนะคะทุกๆคนแม่แดงนะคะ ขอเพิ่มทุกคนเพิ่มพลังบวกใช่ไหมคะคุณไหนเนาะน้ำแกงมาลดยังเนาะค่ะ น้ำลดหรือยังคะตาไหมบ้านว่างข้างหุ่งเนาะค่ะเนาะอ๋อแม่ชาญนะคะเตรียมของยังไม่เสร็จเลยนะคะอโนตอบจ้านะคะ ได้ให้ เจ้าของห้อง คือมืดเอ้า เจ้าของห้องคือมืด มืดแบบค่ะอโนรักรักกอดกอดจ้า ตอบกับอรดีนะคะตัวจริงนะคะร่างที่สร้างรายได้นะคะจิราพร แต่ร่างอยู่กับเกรียงไกรนะคะ มาสิคะกำลังมึนๆค่ะวันสัน อ่านนะคะพี่พงศกรนะคะ แม่แดงก็ตอบกลับสาธุสาธุค่ะแม่ชาญนะคะ จ้าคุณพงษ์ได้กุศลด้วยกันจ้านะคะแม่ชาญนะคะโน่นะคะพี่พงศกรนะคะ เกรียงไกรบอกว่าทานข้าวเด้อพี่น้องนะคะวันนี้มีใครถูก <laughs> คิดที่จะทำก็ไม่ได้ค่ะต้องลงมือเนาะ ลงมือแล้วเราจะรู้ว่ายากอันไหนยากอันไหนง่ายนะคะ ก็เหมือน วงเดือนก็ไม่มีอะไรนะคะเดินคนเดียวไม่ได้นะคะ ถ้าเดินคนเดียวก็จะไปไม่ถึงฝั่งน้องขวัญเขาเอาแกงหน่อไม้มาให้ค่ะ สวัสดีครับคุณบ่าวนะคะ พี่บ่าวเพียงกอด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 จ้าน้องตรงตรงนะคะ กอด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 เลยนะคะกอดกอดแน่นแน่นพี่พงศกรครับนะคะ พี่พงศกรสวัสดีครับคุณนี้นะคะ ก้างแต่มาตั้งหลักที่วังข้างหุ่งอ๋อจ้ะ พี่บ่าวเพลงคนสาครนะคะ คนด้านในก่อนนะคะ คุณไพศาล เปิดบ้านเปิดประตูกว้างๆรอรับนะคะ คอมเมนต์วงเดือนไม่เลื่อนเลยค่ะพี่บงบอกแม่แดงกับงามเนาะเนาะค่ะเนาะ แม่ชานตอบกับบ่าวเพลงค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ่าวนะคะ สวัสดีบ่าวเพลงนะคะ อรดีระวังขาด้วยนะน้อง อีกเดือนจะไปทำไร่อ้อย อีก ยังรับผิดชอบหน้าที่ของครีเอเตอร์เนาะค่ะเนาะ สู้ๆต่อไปค่ะ สู้ๆต่อไปเนาะ กอดมิดบอสีล่างเด้อจำมาไว้เด้อ เพียงแค่คิดถึงก็ชื่นใจอยู่ในใจเสมอแม่ชานตอบกับบ่าวเพลงค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ่าวนะคะ สวัสดีบ่าวเพลงนะคะ อรดีล่างหาล่างไปใส่ละละนุ่มไรอ้อย เออ ผมมีสามล่างว่าสันจ้า โอ้คือสิกอดหุ่มอยู่ดอกสามลายเนาะบัดยามน้ำมานี่ไปเมื่อแอดแจดมันมาจ้า นะคะแม่แดงตอนนี้2/5นะคะ ก็ จะได้นั่งไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ไม่ได้เปิดบ้านหรือเปล่านะเพราะพี่หาไม่เจอ กอดกอดจ้าแม่หมีคนสวยนะคะ เห็นไหมว่าพี่ห่างหายไปพี่ไม่ได้เข้าไปน่ะ คุณสมยศวงกระจ่างนะคะ อ๋อ พูดถึงผม งานกันยังหลายคือเก่าอยู่ป่ะจ๊ะ หนุ่มเลยอ้อย วงเดือนก็ไม่มีอะไรนะคะ พี่บ่าวเพลงทักทายนะคะ ทักทายพี่พงศกรนะคะ ทักทายครับนะคะ กินแรงย่างนอกค่ะนายขวัญมาขอเปิดตาเตือนใจทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนายขวัญนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจนะคะ สกรนะคะ พี่บ่าวเพลงทักทายอโนอโนจ้านะคะ คอมเมนต์กับเลื่อนนะคะเนาะแม่ชานกำลังใจจ้าขอบคุณค่ะน้องกิฟคนน่ารักนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณน้อง กิฟนะคะ น้องกิฟวิ่งวนนะคะ ตอนนี้ หนุ่มไร่อ้อยกำลังมาล่างสองแล้วนะคะ สวัสดีครับ คุณสุพันธ์โพชัยนะคะ ทักทาย วงเดือนก็ไลฟ์สดสะสมเวลานะคะ สะสมเวลา คือบ่รู้เรื่อง พี่ตะไมก็ตอบกลับ ค่ะขอบคุณกำลังใจขอบคุณพลังบวกนะคะ จ้าแม่ชานบอกว่าจ้าคุณแม่แดงขอบคุณชัยสมฝากใจไว้ด้วยนะครับ เข้ามานานแล้วแต่ไม่ได้พิมพ์โอ้ยกะว่าอยู่ บ่รอดโอ้ยบ่น่ารอด